ต้องบอกว่ารถแต่ละคันที่อยู่ที่เนี่ยมันเป็นรถที่ rare มากเลยนะ โอกาสที่จะเห็นเนี่ยแทบไม่มีเลย
คันแรกที่ขายของโลกเหมือนกัน
นี่คันแรกเลยครับ
นี่ limited ครับ 448 คัน
โย่สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง loc bkk ตามติดชีวิต 4 ล้อครับผม ตามสัญญานะครับกับ FC หลายปีมากๆนะครับที่เราเนี่ยไปบุก garage พี่อ๋องที่ไทยมาแล้วนะครับ แล้วก็คุยกันแล้วว่าพี่ผมขอตามไปดูที่เยอรมันนะครับ และวันนี้ทุกคนบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงแล้วนะครับ พามาดู garage ลับของพี่อ๋องที่เยอรมันครับผมพี่อ๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องโจ้สวัสดีค้รับ
โอ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตรบกวนอีกครั้งนะครับพี่
ยินดีครับ
รบกวนถึงเยอรมันเลย
รอบนี้มาไกลหน่อยนะ
มาไกลมาไกลจริงๆ จะบอกว่าลับก็ได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าตอนนี้ที่นี่ดังมากนะครับ เราสามารถเห็นได้เต็มอินเทอร์เน็ตน่าจะลงข่าวไปด้วยนะครับ
ครับ
ต้องขออนุญาตเลยพี่อ๋องให้พี่อ๋องพาทัวร์หน่อย เพราะว่า
ได้
2 คันนี้เนี่ยเป็นเฟอร์รี่ที่ special มาก
ใช่ครับ
อันดับแรกเนี่ยพี่ชอบเฟอร์มากเลยนะ <laughs> พี่ชอบเฟอร์มากเลยนะ
อันนี้จริงๆอันนี้ก็คือทำมาเก็บเฟอร์รารี่เลย
ที่นี่
ไม่เฉพาะส่วนนี้
อ๋อเฉพาะ
เดี๋ยวมีอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อมีอีกส่วนหนึ่ง
ใช
อ๋อ่นี่แค่ส่วนเดียวโอเคนี่แค่ส่วนแบบเล็กๆ
ใช่ครับ แต่ว่ามีเบนซ์ซ่อนมาคันหนึ่ง
ทำไมพี่ชอบเฟอร์รี่นะครับอะไรที่แบบมันหลงเสน่ห์
ตั้งแต่เด็กแล้วเรามีความผูกพันสมัยก่อนเนี่ยเราก็รู้จักกับทีมแข่งเฟอร์รารี่ด้วยสมัยไมเคิลชูมัเกอร์สมัยจอห์นคอกเหล่านั้นอ่ะเขาไปเมืองไทยบ่อยนะ
อ๋อ โอ้ เอาเหรอครับ
ตั้งแต่พี่เด็กๆเลยอ่ะพี่ก็จะสนิทกับกลุ่มเนี้ยก็คือไป hang ไปเจอกันคือเมื่อก่อนเวลาเขาบินไปแข่งแถวแถวออสเตรเลียนะเมื่อก่อนแถวสิงคโปร์ยังไม่มี
ครับ
เขาก็จะ drop อยู่ที่เมืองไทยก่อนอะไรเงี้ย
พี่ก็ไป say hi กับเขา
ไปเจอไปอะไรกันใช่
น่าโอ้โห
นะครับก็เลยมีความผูกพันกับแบรนด์นี้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับก็นู่นเท่าไหร่30
เป็นไง ครับ
ปีแล้วมั้ง
30 ปีได้
30 กว่าปีแล้วใช่ครับ
ต้องบอกว่ารถแต่ละคันที่พี่อยู่ที่เนี่ยมันเป็นรถที่ rare มากเลยนะคือบางคันที่ <laughs> ผมเคยเห็นแต่ในอินเทอร์เน็ตไปดูเขารีวิวนะครับอย่างมอนซ่าอย่างเงี้ย
คันนี้แรกเริ่มอ่ะเขาบอกเลยว่าพี่มีสิทธิ์จะซื้อเขาถามว่าจะเอาไหมก็เลยบอกเอาโรงงานให้มาเป็น SP1 ก่อน SP1 ก็คือนั่งคนเดียว
คือนั่งเหมือนกันเลยแต่นั่งได้คนเดียว
นั่งได้คนเดียว
ครับ
เราก็บอกว่า SP1 เอามาก็ดีเพราะว่าเหมือนรถแข่งดีอะไรเงี้ย
feel แบบรถแข่ง
ใช่แต่พอคิดไปสักเดือน2เดือนแล้วรู้สึกว่ามันเหงาอะ
<laughs> จะขับนี่ก็ไปคนเดียวเลยพี่
ไปคนเดียว
ครับ
แล้วสมมติไปค้างที่ไหนหรือไปมีเพื่อนด้วยสักคนหนึ่งเนี้ยก็ต้องไป2คันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่มีคนคุยด้วยระหว่างทางก็เลยรู้สึกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าเขาบอกแน่ใจเหรอเพราะว่าสเปค
ครับ
SP2 เนี่ยคนทำเยอะกว่า SP1 เยอะมาก
ความแรงมันจะลดลง
แต่ก็ เขาบอกว่าในอนาคต SP1 เนี่ยยังไงแพงกว่า SP2 อยู่แล้วแต่เราก็รู้สึกว่าเราคิดไม่ผิดเพราะว่าคันนี้ได้รับเพื่อนหลายคนละ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อน
แม้นมัน enjoy มันขับคนเดียวพี่มันเหงา
ใช่ใช่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าโอเคนะเราต้องมีเพื่อนคุยระหว่างทาง
ชีวิตอยากมีปัญหาแบบนี้มากเลย แบบว่าจะสั่ง Supercar ที่แบบ rare มากๆของแบรนด์แล้วแบบเอ๊ะแต่จะมีปัญหาขับแล้วเหงาก็เลยต้องเอาอีกรุ่นหนึ่งโอ้โห
อะไรอย่างนี้
นะครับ
จริงๆแต่ว่า base มันก็คือเหมือนกันเนาะเพราะว่าแต่ว่าแค่เบาะข้างนี้เขาหายไป
อืม อืม
จริงๆแล้วถ้าเขาทำเหมือน mclaren ไอ้ Stirling Moss อะ
อ่า
ที่สามารถทำคนเดียวก็ได้สองคนก็ได้ก็น่าจะดีไงแต่เขาไม่ทำ
อ่าอ่า อ๋อเดี๋ยวมันเหมือนกันเนี่ยครับ
เขาไม่อยากก๊อปปี้ใคร
ก็เลยเอาให้เลือกเลยว่าจะ1หรือ2
อ่า
ส่วน SP3 คือได้3คน
ไม่
ไม่ใช่คนละรุ่นนะครับ
แต่ ferrar มีรถที่นั่งได้3คนนะ
<laughs> มีด้วยเหรอครับ
รู้สึกจะ exist อยู่2คันในโลกมั้งคนขับก็เหมือนเดิมนั่งกลางแล้วก็ซ้ายขวา
อ่า เหมือน
ครับ
mclaren
มันคล้ายๆ F1 ใช่
ถูกต้องทำมาสำหรับคาสโนวาตัวจริง <laughs> คันนี้จบเท่าไหร่ครับพี่
ยังไม่จบคอนนี้ config ที่โรงงานจบจากเมืองไทยเพราะตอนนั้นโควิดก็เลยต้อง
เอายังไม่จบ <laughs> ครับ อ๋อ
Skype เอา ตอนที่ซื้อก็คือ 1.7 ล้าน
1.7 ล้าน
ยูโร
ยูโร
ก็ไม่แพงใช่ไหมประมาณ70
ก็แพงครับ <laughs> แพงครับพี่แพงครับคือถ้าเกิดว่าใครดูราคาเมืองไทยเนี่ยเอ้ย70 ล้านก็ประมาณเฟอร์รี่2คันครึ่งใช่ไหมบางคนจะบอกว่า
อ่ะประมาณนั้นนะเออ
ไม่ได้แพงมากแต่ว่าคือเฟอร์รี่ที่เยอรมันหรือยุโรปเนี่ยสมมุติว่าอย่าง 488 หรือ f8 เนี่ยมันคันหนึ่งประมาณ 300,000 เอง
ใช่ใช่ใช่ประมาณ
คือแค่ประมาณแบบ10 ล้าน
10 ล้านอะไรเงี้ยได้ละเออ
12 ล้านประมาณนี้ ฉะนั้นราคาเจ้ารุ่นแบบนี้ก็คือซื้อรุ่นธรรมดาได้ประมาณ7คัน
อาจจะคิดอย่างนั้นแพง
<laughs> ครับ
แต่ถ้าไปคิดเป็นเงินบาทแล้วถ้าเราไปซื้อในเมืองไทยตัวนี้ก็คือโอเค
โอ้แต่เราซื้อเมืองไทยไม่ได้พี่
ใช่ไหม ตัวนี้เข้าไทยไม่ได้เพราะว่าไม่มีกระจกบังลมหน้า
เข้าไม่ได้ นี่มาดูครับนี่คือความพิเศษนะครับสไตล์อย่างเงี้ยเราจะเห็นในรถแข่งสมัยก่อนเลย่ที่เป็นนักขับแล้วก็เป็นทรงนี้แล้วก็ใส่หมวกสมัยก่อนเขาไม่ใส่หมวกเลยพี่ใส่แค่แว่นแข่ง
ใช ใช่ใช่แว่นแข็ง คันนี้มันเป็นพื้นฐานมาจากมอนซ่า
ครับ
ทำไมเขาถึงใช้ชื่อว่ามอนซ่าใช่ไหมมันมีเฟอร์รารี่รุ่นมอนซ่าอยู่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยแล้วตอนหลังมันก็จะเปลี่ยนเป็นเทสโซรซ่าหรืออะไร ก็เลยเป็นคันนี้มา
แล้วการที่เขาทำไม่มีกระจกหน้าอย่างเงี้ยครับเขาทำมาเพื่อเอาไว้ย้อนยุคป่ะครับพี่หรือว่ามันเป็น
ใช่ คือ SP เนี่ยเขาเรียกว่า Icona Series Icona Series ก็คือเขาจะไปเอารถที่มันเป็นไอคอนในยุคต่างๆมา
อ๋อ
ทำทั้งหมดที่รู้เนี่ยจะมีถึง SP6 ก็คือ 1 2 1 2เนี่ยคือรุ่นเดียวกันแล้วล่ะ
อืม
แล้วก็ 3 ใช่ไหมครับก็มาครึ่งทางแล้ว
อ่า
ก็จะมี 3 นี่คือ
สามนี่เขาออกรถเหมือนเรือมังแบบ
เดโทนา
เล็กๆครับ
ใช่ครับเดโทนานั้นก็มาจากเดโทนาตัวเดิม แล้วก็เดี๋ยวจะมี 4 5 6 ซึ่งเขายังไม่บอกครับแต่ถ้าคุณจะซื้อ
อืม
4 คุณต้องเก็บ 3 ไว้นะ ถ้าคุณไม่เก็บ 3 คุณไม่มีสิทธิ์ซื้อ 4
อืม ก็ไม่ได้ซื้อสี่
ใช่ใช่
แต่จะมีสามก็ต้องซื้อสองก่อน
ใช่ใช่
<laughs> พูดง่ายๆซื้อต้องซื้อทุกรุ่นนะครับจบนะ
จะมี2ต้องไปซื้อ812 Superfast ก่อน
อ่า
ซึ่งเราเคยมี Superfast อยู่แล้ว
ผมว่าบริษัทเนี้ยพี่คิดว่าการตลาดเขาฉลาดป่ะครับ
มันงงแล้วมันเหนื่อยมากกับการตามเรื่องของเขาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ คือสำหรับพี่อาจจะแบบเฮ้ยเอามาให้หมดอะจบจบอย่าไปอะไรเยอะฟังแล้วงง
จริงๆคือต้องซื้อทุกคัน
ต้องซื้อทุกคัน
ในที่เขาบอกนะ
<laughs> เป็นปัญหาที่ผมอยากมีเหมือนกันนะครับว่าต้องซื้อทุกคันมันเสียเวลามานั่ง config
ปัญหาคือเงินไงไปเอาจากไหนล่ะเงินน่ะ
โอ้โห
คันนี้ก็ตามสไตล์ทิศพลคอลเลกชันต้องมีม้านะครับ
อืม
มีม้า
ดูไว้นะครับถ้าเจอนี้ก็แกะไปขายก็ได้อยู่นะครับได้
ได้หลายร้อยอยู่ครับ
หลายร้อย ครับ ผมว่าเป็นรถที่พิเศษมากหนึ่งคันแล้วก็โอกาสที่จะเห็นเนี่ยแทบไม่มีเลยแทบไม่มี
ใช่
จึงโหโชว์รูมยังไม่มีอยู่แล้วแหละ
ส่วนใหญ่คนที่ซื้อไปอ่ะเขาก็จะเอาเข้าไปเก็บในโรงรถพิเศษของเขา
ครับ อืม
หรือเอาเข้าห้องรับแขกอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
จอดในห้องรับแขก
ใช่เพราะว่าไม่ใช้อยู่แล้วไง
อ่า
มันลำบากในการออกฝนก็ตกหรือบางอะไรเงี้ยมันก็ลำบากแหละ
มันก็ไม่ได้ละ ผมเคยเห็นเหมือนกับมีคนขับที่โมนาโคแล้วฝนตกแล้ววาเล่ต้องเอาร่มอะไปกาง <laughs> ไปกาง
ใช่อันนั้นคือทริปก่อนทริปโมนาโคทริปหนึ่งเรียกว่าฟิโอราโนทริปโมนาโคคันนี้ไปแต่คันนี้ไม่เจอฝนแต่วันนั้นที่โจ้บอกอ่ะ
อ๋อพี่ก็ไปเหรอครับ อ๋อ ครับ
ฝนตก
อ่า
แต่พวกเราดูพยากรณ์พวกที่ขับคันนี้ก็คือไม่ออกแต่ไอ้คันที่ดื้อออกอ่ะ
ไม่ออกเลยแต่มันจะมีคน อ่า
ต้องเอาร่มมากาง
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ
เขาจะมีกางให้แล้วก็รถเสียไปหลายคัน
้ เสียเลยเหรอครับ
เสียเลยครับคือตรงเนี้ยมันเปิดขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นน้ำมันขังเป็นอ่างเลยครับ
ครับ นี่นะครับกล่องขุมทรัพย์นะครับเดี๋ยวมา insert ด้วยนะครับยกกล่องนี้ไปผมว่าผมก็ไม่ต้องทำงานแล้วแหละไม่ได้รวยนะนอนคุก
เนี่ย
<laughs> นอนคุก
ครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำเลยในเนี้ยเพราะว่าน้ำมันไหลออกไม่ได้
อ๋อ โห ไอเชสซีเขาขึ้นมาเหมือนรถแข่งเลยครับ
ใช่ใช่เพราะตรงนี้มันเป็นเสริมคานไว้ไง
คือน้ำขังข้างในเลย
ใช่ก็เลยต้องส่งกลับไปที่โรงงานเนื่องจากงานนั้นน่ะ
อืม
โรงงานจัดให้เขาก็เลยซ่อมให้ฟรี
อ๋อรับผิดชอบ
ซ่อมให้ฟรีใช่ครับแล้วม้ามือพวกนี้ก็คือจริงๆแล้วมันต้องเป็นเงาเงาอ่ะเราทำให้มันเป็นด้าน
อืม อ๋อทำให้เป็นได้นี่จ่ายตังค์เพิ่มไหมครับ
เพิ่มครับเพิ่มทุกอย่างที่คิดได้
<laughs> คือแบบเอ้ยสวยดีกดปุ๊บโหยอดเด้งขึ้นเด้งขึ้น
แบบนั้นใช่แบบนั้น
อืมครับ นี่โอเคทุกคนเคยเห็น 488 Pista Aperta ป่ะครับ
พิสต้าสไปเดอร์
Pista Spider Aperta มัน 458
ใช่
คล้ายๆที่ไทยป่ะครับเหมือนพี่มีคล้ายๆกันที่ประเทศไทย
คล้ายกันแต่ที่เมืองไทยเราเป็น 488 Spider ตัวนี้เป็น pista อีกทีหนึ่ง
ก็จะแบบพิเศษขึ้น
พิเศษขึ้นตอนนั้นเนี่ยชอบไอรอนแมนมากเลยเอาแดงทอง
แต่เอาแล้วทำไมมันต้องทองเยอะกว่าป่ะครับพี่ถ้าพี่แบบทองแล้วก็แดงนิดเดียวครับ
แต่พี่ น่าจะกลายเป็นรถจีน ไม่เอาดีกว่า
<laughs> มันจะกลายเป็นกระดาษไหว้เจ้าครับ
ไม่ดีไม่ดี
แต่ประมาณนี้กำลังสวยกำลังสวยนี่พี่ Enzo นี่คือโอ้โหรถที่
รถในฝันของหลายๆคนเนาะ
ใช่ โอ้โหเดี๋ยวมีครบเลยครับ F40 F50 Enzo
ใช่
โอ้โห ครบมีครบครับโอเคเราเริ่ม Enzo ก่อนเลย
อยู่ในห้องนอนนี่แหละ จริงๆในบรรดาทั้งหมดเนี่ย Enzo มาคันแรกนะ
คือแสดงว่าพี่ชอบ Enzo มากสุด
ใช่โดยบังเอิญอ่ะก่อนที่จะมีรถ Enzo อ่ะ
ครับ
พี่ก็รู้สึกว่าจะเก็บนะ288เอ้ย F40 F50 อะไรเงี้ย
อืม
ตอน Enzo ออกมาเฮ้ยมันเหลี่ยมจังเลย
อ่าคือมันดูไม่ค่อยมีเป็นความเฟอร์รารี่อ่าอ่า
มันดู แต่คนออกแบบเป็นคนญี่ปุ่นก็เลยมันเลยได้สไตล์ใหม่ขึ้นมา
อ่า
ตอนที่จะได้เข้ามาก็แบบถามเพื่อนไงว่าถ้าจะซื้อสักคันเนี่ยควรจะซื้ออะไรก่อน
อ่า
เขาบอกว่าเอา Enzo ไหมล่ะ
จริงๆมันไม่ใช่แบบ F40 ก่อนนะพี่แล้วก็ไล่ขึ้น
เราก็คิดอย่างนั้นนะแต่เขาบอกว่าไม่ได้อ๋อต้องไล่ลง
ใช่ไหม อ๋อ อ๋อต้องไล่ลง
เพราะว่าเวลานั้นอ่ะ Enzo ยังไม่แพง
อ๋อเราเก็บนี่ก่อนเลยโอ้โห
ใช่ใช่ ซื้อมาก็800,000
พี่ซื้อมาแค่800,000
800,000
โอ้โห800,000 บาทคงไม่ใช่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้3 ล้านกว่าแล้วครับ
3 ล้านกว่านะครับซื้อต่างประเทศยัง100กว่านะครับทำไมตอนนั้นมันถูกขนาดนั้นฮะพี่
ครับไป คือเขาออกมาจริงๆมันน่าจะ600,000กว่ามั้ง
อ๋อ
ตอนเขาออกมานะแล้วตอนนั้นเจ้าของคิดว่า800,000แล้วฉันจะไปซื้อลาเฟอร์แล้วเพราะตอนนั้นลาเฟอร์มันล้านน่าจะล้านนิดๆเขาก็เลยคิดว่าเขาขายคันนี้เพื่อไปซื้อลาเฟอร์
อ่า อืม
มันก็เมื่อ10กว่าปีแล้วพี่ก็เลยเอามา
อ่า
เขาได้ลาเฟอร์จริง
เขาคงเสียดาย <laughs> เสียดายมาก
ไม่หรอกฝรั่งมันใช้ทีละคัน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้กฎของ Ferrari มันอย่างนั้นไม่ได้ละก็คุณต้องเก็บถึงคุณจะได้
ต้องเก็บ อืมพี่เคยขับไหมครับคันนี้
ขับปีที่แล้วขับอยู่
ไปขับใน track ไหมครับหรือว่าขับ road trip กัน
รถพวกนี้ไม่กล้าขับ track เพราะว่า
มันน่าสึกหรอเยอะครับถ้าไปลง track
กลัวพัง
<laughs> แต่รถมันดูแบบ track car มากเลยพี่เพราะว่าเนี่ยโหคาร์บอนดูกรอบคาร์บอนฝากระโปรงคาร์บอนเชสซีคาร์บอนข้างในนี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
belt แบบรถแข่ง
เคยไปขับ hill climb ไง
อ่า
ขับแข่งขึ้นเขาอะไรเงี้ย
สนุกไหมครับ
สนุกสนุก
<laughs>
สนุกแบบเสียวๆ
เสียวๆอย่านะอย่านะที่จริงรถแต่ละยุคเนี่ยมันก็เป็นสมมุติว่าเราเลือก
กลัว
hypercar series แล้วกันตัวท็อปที่สุดของ
ครับ
Ferrari เนี่ยสมมุติว่าหน้าตาแบบนี้
อืม
ในยุคนั้นเนี่ยไอ้พวก F12
อืม
430 ก็จะได้ DNA ของเขามาคล้ายกัน ฉะนั้นอย่างไฟท้ายนี้ก็จะ 430 ก็ได้ DNA ของเขามา
ใช่
ซึ่งมันก็จะเป็นแบบแต่ละยุคยุคไป แต่พอเป็นตัวล่าสุดอย่างฝั่งเนี้ยก็จะเราก็จะเห็น DNA 812 F8 296 ใกล้ๆกัน
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะไปดู Ferrari คันอื่นนะครับ มี Benz มาติดอยู่ด้วยนะพี่
ใช่ รักมากคันนี้
เฮ้ยพี่ชอบมากนะที่ไทยพี่ก็มีนะ
มี
ทำไมพี่ถึงชอบ SOS มากนะ
พี่ชอบ Benz อยู่แล้วใช่ไหมแต่ก็เลยชอบตัว
อืม
Gullwing เขาแต่ตัว
อ่า
Gullwing เขาอ่ะมันขับเร็วแบบนี้ไม่ได้พี่เคยไปขับมาขับได้180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะพี่ก็ถามเจ้าของว่า you ให้ I ขับได้จริงเหรอบอกได้ที่สพล you จะขับได้อยู่แล้วขับได้เร็วเท่าไหร่บอกก็เร็วที่สุดที่มันเร็วได้ก็เลยนั่งด้วยกันไปกับเจ้าของช่วงล่างอะไรเอ่ยมัน
อืม มันก็ตามอายุครับ
ก็ แต่เขาไม่เรนนั้นดีนะแต่ว่าหมายถึงว่ามันยังไม่ได้หนึบหรืออะไรแบบที่จะขึ้นไป300กว่านี้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาตัวนี้ดีกว่าราคามันก็พอๆกันนะตอนออกตอนนี้ก็นู้นน่าจะแพงกว่าประมาณสัก
<laughs>
30% ถ้าสมมติเราขายคันนี้แล้วไปขยับไปเป็นคันนู้นมันก็ได้
อืม อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าเรายังต้องขับเร็วอยู่
ใช่เพราะดูแล้วพี่ดูเป็นคนขับรถเร็วรถ1955อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ก็เลยต้อง <laughs> ใช่ใช่
<laughs> แอร์แบ็กมียังครับพี่สมัยนั้น
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีเลยฮะ
มี seat belt ไหม
ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจ
หรือว่าเป็นแบบนี้เฉยๆ
<laughs> อ่า
ไม่ได้เป็น3จุด
ตอนนั้นโวโวยังคิดไม่ออก
ใช่เลยรักคันนี้เป็นพิเศษคันนี้เอามาจากอังกฤษนะครับคันนี้เป็นรถอังกฤษพวงมาลัยซ้ายที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่าเราสั่งพวงมาลัยซ้ายเพื่อจะเอาเข้าไทย
เอ้ย อังกฤษมัน อ่า
ตอนแรกที่ AMG บอกว่าไม่ออกพวงมาลัยขวาแน่นอน
อืม
สั่งไปสั่งมาปุ๊บพอพวงมาลัยขวาออกเขาเลยรีบบอกเราเลยว่ามันมีขวานะพอเขาบอกปุ๊บงั้นก็เอาขวาไปเมืองไทยเอาซ้ายมาเยอรมัน
<laughs> อ่า
มันก็เลยได้พวงขวาคันแรกของโลกไงแต่คันนี้ไม่ใช่คันนี้พวงซ้ายน่า
เหมือนกับเรื่องนี้เราเคยฟังแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ในตอนเทปที่อยู่ไทยคันนั้นน่ะอ๋อมันเป็นมันขวาคันแรกก็เลยเอามาไว้ที่ไทย
คันนี้เป็นพวงมาลัยขวาคันแรกของโลกเหมือนกันเพราะตอนไปสั่งพวงมาลัยซ้ายไงแล้วพอเขาบอกมีพวงมาลัยขวาก็สวิตช์ทันที
ส่วนนี้ครับคันแรกที่มาจากอังกฤษอยู่นี่ที่เยอรมันครับโอ้โหเป็นไงเหมือนหนังภาคต่อนะดูที่ไทยแล้วดูที่เยอรมันต่อ
ใช่แต่นี่มันต้องแก้นิดนึงคือเวลาเป็นรถพวงมาลัยขวารถประเทศที่ขับพวงมาลัยขวาตัวไฟข้างหน้า
นี่ ครับ ครับ
ระยะไฟมันไม่เหมือนกัน
อ่า
projection ไฟไม่เหมือนกัน
ครับ
ถ้าพอเข้าเยอรมันปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนไฟหน้าคู่
อ๋อไม่งั้นฝั่งซ้ายมันจะสูง
ฝั่งมันจะไปแยงตาเขาใช่
รู้สึกว่าเยอรมันเขาจะกฎหมายแรง
ใช่ครับต้องชัดเจนทุกอย่างคันนี้ใช้น้อย
เออสภาพเหมือนแบบอยู่ในพิพิธภัณฑ์เลยนะครับเหมือนแบบพี่ไม่แทบไม่เคยขับเลยนะครับ
ใช่ใช่ คันนี้ใช้น้อยมากเลยครับ
และแล้วเราก็มาถึง2 Legendary 40 50 แต่ผมชอบ 40 มากเลย ผมว่ามันเป็นรุ่นสุดท้ายที่ Enzo เขาเซ็นอนุมัติได้ครับและก่อนที่แกจะไปละ
ก็ส่วนใหญ่ทุกคนที่มี Ferrari ก็น่าจะต้องมีตัวนี้เก็บไว้ในคอลเลกชัน
เหมือนผมรู้สึกว่ายุคนี้ถ้าใครจะเป็น Ferrari Collector คันแรกเลยคุณต้องมี F40
ใช่คันนี้ก็คันแรกที่ขายของโลกเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับนี่คันแรกเลยนะครับ
คันแรกเลย
มีลายเซ็น Enzo ไหมครับพี่
ไม่มีคันนี้มันเบอร์3เพราะคันแรกเอาไปทดสอบชนเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไม่เหลือคันที่2อยู่ในพิพิธภัณฑ์คันนี้คันแรกที่ขายออกมา
นี่สไตล์รถแข่งนะครับกระจกอะคริลิกพี่ได้ขับบ้างไหมครับ
F40 ขับ2 ปีก่อน
มันดูยากมากกว่าพี่จะเอาคันนี้ออกไปได้ <laughs> ถ้าเกิดว่าพี่จะเฮ้ยวันนี้อยากขับ F40 กล้องแผนดูนะโอ้โหกว่าจะออก
ไม่ยาก ไม่ยากไม่ยาก แค่บอกล่วงหน้านิดนึง
นี่นะเป็นไงครับอนาล็อก
วันนี้เราลองขับ F40 กันนะครับ
นี่
คันนี้พอได้มาก็ต้องมาทำพวกถังน้ำมันเพราะตัวนี้ถังมันก็เป็นโฟมใช่ไหม
มีกลิ่นน้ำมันนะครับ
มีต้องมี
ดูขับลำบากอยู่นะพี่คันนี้
เฮ้ยขับสนุกเหมือนขับโกคาร์ทเลยใช่เออขับสนุกมาก
จริงเหรอครับ เหรอ คือผมดูรีวิวต่างประเทศเขาบอกเป็นรถที่อันตรายมากรถที่แบบน่ากลัวมาก
ใช่ใช่ใช่มันพยศตลอดเวลาใช่ใช่
อ่า คือมันยังเป็นยุคที่สมัยที่ Enzo เนี่ยคือเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อคนทั่วไปอ่ะเขาสร้างมาเพื่อแบบ
ใช่ใช่ใช่
racing driver อ่ะ
ใช่ใช่ให้ฝึก
ว่าคุณต้องเป็นนักแข่งหรือฝีมือถึงระดับหนึ่งเท่านั้นคุณถึงจะครอบครองเจ้านี่ได้เนี่ยครับเดี๋ยวต่อไป mclaren ก็จะเป็นอย่างนี้หมดแล้วครับเพื่อ
เนี่ยถ้ากุญแจเป็นอย่างเงี้ยมันดูดีนะ
ดูคลาสสิกนะพี่
ดูยังไงก็สตาร์ทได้ไงไม่เหมือนกุญแจรุ่นปัจจุบันใช่ไหมเออจะสตาร์ทได้ป่าวะอะไรเงี้ย
และนี่ก็เป็น gen ต่อมา F50
ซึ่งคันนี้ความพิเศษของมันก็คือมันมีลายคาร์บอนอยู่ที่รถใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ถ้าดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นลายหมดเลย
เป็นลายหมดเลยซึ่งมีไม่ถึง60คันในโลกนะรุ่นแบบลายเนี้ยเพราะว่าพอตอนหลังปุ๊บอะพอเขาส่งรถปุ๊บอะเจ้าของรถบอกว่าทำไมพ่นสีมาแบบนี้
เจ้าของบอกสีมันต้องเนียนแบบนี้
ต้องเนียนก็ให้กลับไปคือจริงเขาต้องการจะลดน้ำหนัก
โอ้ยนี่รูปนี่สัมผัสได้ถึงลายเลยครับ
เขาก็เลยไม่พ่น เขาไม่พ่น primer เขาส่งกลับไปทำตอนล็อตหลังเขาก็เลยออกมาว่างั้นทำเรียบ
จบปัญหา
จบปัญหา
แม้เจ้าของตกใจ
ลูกค้าไม่ต้องบ่น
แต่พอเวลาผ่านไปแบบนี้กลายเป็นหายากขึ้น
ใช่แบบนี้จะแพงมากครับ
แพงมากเลยครับ
ใช่ใช่
นี่ เหมือนเดิมครับพี่ได้ขับไหมครับคันนี้
คันนี้น่าจะอีก2 ปีจะขับ
อีก2 ปี
ใช่คือที่เนี่ยเขาก่อนจะขับอ่ะเราต้องไปจด TÜV ก่อนเรียกจด TÜV คล้ายๆตลอครับจดครั้งหนึ่งมันมีอายุ2 ปีเพราะฉะนั้นทุกครั้งเราจะดูว่าคันไหนจะมีตอนนี้คันนี้ไม่มีขาดไปพอเราจะขับเราก็ต้องดูว่าคันไหนที่มันจะหมดเมื่อไหร่แล้วเราจะเรียงลำดับกัน
ครับ สภาพเหมือนในพิพิธภัณฑ์เฟอร์ที่เราไปเลยนะมาลาเนโลตอนนั้นผมโชคดีครับได้ไปกินข้าวในที่นั่นแล้วเจอชาวกับคาร์ลอสแวบๆใช่ครับแต่ยังไม่ใกล้ชิดเท่าพี่ครับที่ไปกินข้าวเรือยอชต์ลำเดียวกัน
อ๋อเหรอ ไม่คนละลำ
อ๋อคนละลำคนละลำ
คนละโต๊ะคนละโต๊ะ
อ๋อคนละโต๊ะ
คนละโต๊ะคนละโต๊ะ
คนละโต๊ะ ลำเดียวกันแต่คนละโต๊ะนะครับ แล้วก็นี่เป็น
550บาเชตต้า50บาเชตต้า
550 บาเชตต้านี่ผมไม่ค่อยเห็นเลยนะครับรุ่นนี้
เมืองไทยมีคันหนึ่งของจีนคันนี้ limited ครับ448คัน
ทำไมพี่ถึงชอบรุ่นนี้ครับ
พี่ว่ามันเซ็กซี่มากเลยรถที่ไม่มีหลังคาชอบมากเลยอ่ะ
อันนี้คือหลังคามันอยู่ข้างหลัง
ไม่มีเลยครับ
อ๋อไม่มีอ๋อคันนี้ไม่มีเลยเหรอครับ
มาอย่างนี้เลยครับไม่มีเลยครับต้องเป็นหลังคาผ้าใบเอามากางเวลาฝนตก
อ๋อ
เราจะเห็นมันกางอยู่แบบนี้แล้วก็พี่ซื้อหลังคาปลอมมา
ซื้อหลังคาปลอม
มันเป็น after market อ่ะมันเห็นว่ายังไง ferrar ไม่ทำแล้วมันเลยทำขึ้นมาเองเลย แล้วก็เลยมาขายคน
น่าจะขายได้ครับ
ใช่ก็
คนที่มีรุ่นนี้ก็ต้องซื้อเก็บไว้
ส่วนใหญ่เขาจะซื้อเก็บไว้ใช่
อ๋อ
ใส่ได้ครับวางปุ๊บแล้วก็ล็อกตรงนี้ ตรงนั้น
ใส่ได้เหมือน benz เปิดประทุนเก่าๆครับที่แบบเขาไม่ทำหลังคาแข็งใช่ไหมมีบริษัท after market ทำเลย
ใช่
คนก็ต้องซื้อ
ก็ต้องซื้ออะตอนแรกบอกว่าเอาไหมเพิ่มอีก 5,000 ยูโรนึกในใจตกลงราคารถกันแล้วจะมาเพิ่มอีก 5,000 ไม่เอามันแล้วเว้ย นึกอีกทีหนึ่งต้องใช้นะ
ต้องโดนอยู่ดีต้องโดนพี่ดูเป็นคน
ต้องโดน
racing มากเลยเพราะรถพี่ทุกคันนี่เบาะ bucket คาร์บอนเกียร์ manual
ใช่แต่พี่ไม่ได้โหดขนาดเข้าไปลุยในสนามแบบนั้น
อืม
แต่ไปกับเพื่อนแล้วก็สมมุติว่าปิดสนาม
ครับ
ขับกันคนละรอบละรอบอย่างเงี้ยพี่เล่น
สนุกสนุก
แต่ถ้าแบบเฮ้ยมาออกสตาร์ทพร้อมกันจบพร้อมไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวรถพัง
ผมรถพังนะครับพี่อย่างนั้น
ใช่กลัว
มันไม่ใช่รถแข่งนะครับนี่488นี่ก็เป็นเฟอร์ที่ผมชอบเพราะว่าผมชอบรถไซส์ประมาณเนี้ยสำหรับผมเองนะคือ296มันดูสั้นไปนิดนึงแต่แน่นอน296 ขับดีกว่า
เออ คำนี้ก็ขับง่ายนะเห็นว่าพี่ใช้ตลอดนะ
อืม ใช่ใช่พี่ดูชอบใช้เฟอร์ไอ้488นะครับ
ขับง่ายเร็ว
อืม
ม้าอยากได้เมื่อไหร่ก็มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพิ่งไปติดไอ้นี่มาไม่ค่อยสวยนะไอ้กันรอยอ่ะ
อ๋อ PPF เหรอครับ
คนที่นี่ทำไม่ค่อยเนียบเลย
ฝีมือสู้คนไทยไม่ได้
เออไม่ได้
แล้วราคาต่างกับที่ไทยเยอะไหมครับ
คันหนึ่งเกือบ200,000
เขาก็พอๆกัน <laughs> แพงกว่าไทยหน่อยอาจจะค่าแรงเขา
พอครับ แต่เราไม่ติดทุกคันละเพราะว่าหลังจากที่ติดไปนานๆแล้วพอลอกออกอะสีมันไปด้วย
เออเนี่ยผมเห็นเป็นประเด็นอยู่
เราจะติด เฉพาะคันที่จะวิ่งจริง
คือมีคนบอกว่าที่เวลาลอกแล้วสีแบบเละทั้งแผงอะ
ๆอืม
ฟิล์มห่วยเกี่ยวไหมครับ
มันน่าจะเกี่ยวของกาวของฟิล์มแหละเนาะน่าจะเกี่ยวแหละแต่พี่ไม่รู้ลึกๆจริงๆแต่พี่รู้ว่ามันมีการลอกแล้วมันมีปัญหาเพราะ
อืม ใช่
คันนี้เคยลอกแล้วเขาบอกอุ้ยถ้าอยู่มาช้ากว่านี้นะตายแน่เลยบอกฮะอย่างนั้นเลยบอกเออบอกเนี่ยต้องรีบลอก
แต่พี่ก็ติดแบบของแพงแล้ว
ก็เลย ทยอยส่ง ใช่ใช่
ถ้าปล่อยไว้นานลอกก็มีปัญหาอยู่ดี
เขาห้ามเกิน7 ปีอ่ะเดี๋ยวนี้เมืองไทยหลังๆนี่5 ปีคือต้องเรียกแล้ว
ก่อนต้องก่อน5 ปีแล้ว
เรียกแล้วเออเฮ้ย
ไม่งั้นเดี๋ยวทำสีทั้งคัน
มา ใช่ใช่แต่นั้นติดเพราะว่าอยากจะไปจะเอาคันนี้ไปบุกไร่ไวน์
บุกไล่วาย
ใช่เราสามารถขับไปที่อิตาลีไปแถวแถวพวกไร่ไวน์ต่างๆไร่องุ่นต่างๆเนี่ยเราขับนี้ลงไปได้เลยแล้วก็ไปขับในไร่ไวน์อะไรเงี้ย
อ่า แล้วก็ไปกินองุ่น
อะไรอย่างเงี้ยไปกินไวน์ก็ได้
เออนะ ซื้อรถมันก็ต้องมีไลฟ์สไตล์นะเอาขับไปลงไล่วาย
เอ อใช่
เออเป็นไง
แล้วเขาก็มี château ให้พักมีอะไรนะเออเราไปสักแบบสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยได้
อ๋อ โอ้โหนะ
ก็แต่ละคันคือถ้าเราจะไปอย่างเงี้ยลงโมนาโคเราก็ wrap ก่อนค่อย
ผมยังไม่เคยไปโมนาโคเลยพี่แต่แบบอยากไปมากไอ้มอนติคาโลคือผมอะจะเห็นแต่ในอินสตาแกรมที่แบบคาสิโนที่หรูที่สุดของเขาที่จะมีแบบ
นี่
hypercar ไปจอดเดี๋ยวไปจอดเดี๋ยวไปจอดเดี๋ยวไปจอดของจริงเป็นอย่างนั้นไหมพี่
ใช่ เป็น
เป็นอย่างนั้นเลย
ไปก็ยืนดูได้เลย
ทุกวันเลยครับ
ทุกวันเลยคือเขาไม่มีภาษี
อืม
เพราะฉะนั้นคนจากยุโรปเนี่ยเวลาเขามีรายได้ต่างๆนักแข่งเข้าไปอยู่ที่นู่น
อืม
เพราะว่ามันไม่มีภาษี
ครับ
อ่า
แต่แพงมากเลยนะครับบ้านที่นู่น
ใช่แต่เขาไม่ต้องจ่ายภาษีไง
อ่า
มันก็สบาย
คำนวณแล้วคุ้มกว่า
คุ้มกว่าคนก็จะไปอยู่ที่นู่นเยอะ
และนี่ก็เป็นคันล่าสุดนะครับที่เราติดกันไว้ก็คือ 812 Competizione ตอนแรก 812 อ่ะผมก็สวยดีเพราะผมเคยมีโอกาสขับ F12 อยู่
อืม
สั้นๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่เสียงเพราะเกียร์ smooth มาก
อืม
แล้วก็ 812 เนี่ยไอตัวคอมเนี่ยครับชอบมากขึ้นเพราะว่าคาร์ลอสไซ <laughs> ที่เขาไปรับอะครับ
นะ อ๋อ
โอ้ เท่ขึ้นเลยนะเนี่ยความพิเศษคันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพี่
หลายคันจะมี stripe
อืม
ขวางรถอยู่เนาะ
ครับ
พี่ไม่เลือกเอา stripe แล้วมาเปลี่ยนเป็น red carbon แทนพี่ว่ามันจะเยอะไปถ้ามีทั้ง stripe และ red carbon แต่วันนั้นที่ไปคุยอ่ะที่จะทำเป็น
ครับ
red stripe แต่เขาไม่ยอมเขาบอกว่ามีแค่สีเหลืองกับเทาอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ่าเดี๋ยวสีไม่ตรงกับที่เขาคิดไว้
เออเออ เออเออใช่ก็เลยงั้นก็ไม่เอา stripe แล้วกันเอาเป็น red carbon ดีกว่าสเปคนี้น้อยมากนะไม่ค่อยมีใครทำ
อืม นี่โอ้ โหสวยมาก
สวยไหม
โห
อันนี้ไม่ได้สั่งนะโรงงานยัดมาให้
อ๋อเขาให้ฟรีเลยเหรอครับ
ไม่ฟรีสิครับ
<laughs> โอ้สวยมากเลยคาร์บอนทุกคนแทบไม่เคยเห็นเลยอะ option นี้เหมาะกับพี่มากครับ
เปิดมาตกใจเลย
จำได้ไหมครับพี่ว่าเขาคิดเพิ่มเท่าไหร่ครับ option นี้
ไม่ได้ดูในบิลเลย
อ๋อ <laughs> จ่ายรวมๆไหมมีอะไรบ้างไม่แน่ใจ
แต่เราไม่ห่วงหรอกเพราะเรารับรถเราลดราคาขึ้นไปแล้วตั้ง1 ล้านตอนนี้ขายกันอยู่ในตลาดประมาณ1.6 ล้าน
ไม่กล้าขับเลยนะครับเนี่ย
เออเดี๋ยวไปลองคันนี้
<laughs> เลยคาร์บอนงี้ก็เนี่ยปกติเราขับรถไปคนก็แบบหูรถเท่มากบอกยังไม่จบน้องยังไม่จบมานี่มานี่มานี่เปิดให้ดูอีกทีนึง <laughs> อึ้งสองต่อ เอาล่ะครับเมื่อกี้นะครับนึกว่าหมดแล้วนะครับยังไม่หมดนะครับนี่มีข้างบนอีกตอนแรกพี่บอกว่ามี P1 อีกคันหนึ่งนะครับแต่ว่าไป service แล้วครับ
ไป service ครับกลับมาไม่ทัน
แต่ผมชอบเซนหน้ามากที่สุดแล้วนะในบรรดา mclaren มันหน้าตามันดูแบบเวอร์ดีครับ
อวกาศมาก
อวกาศเวอร์แบบเวอร์วังที่สุดในบรรดา mclaren เขาแล้วก็สร้างมาสำหรับลง track โดยเฉพาะ
เขาเรียกว่า Track Focus Hypercar ในรหัสเขานะ
ครับพี่มีโอกาสได้เอาไปลง track บ้างไหมครับคันนี้
คันนี้เหรอไปมาครั้งหนึ่งครับเรดบูลริง
อ๋อครับเพราะว่าทุกอย่างของเขามันดูแบบเวอร์มาก
ที่ซอสครับ ใช่แต่ขับมันก็เสียวอยู่ดีอ่ะ
ขับ ขับ
<laughs> เพราะว่ายางเขาดูดิไม่
โอ้โห
มีดอกรีดน้ำเลย
นี่คือยางที่เอาไว้ขับในสนาม
ใช่
track
ใช่
แบบแห้งนะครับ Trofeo R
ใช่ครับ
แล้วจะเหนียวเกาะมากทำเวลาได้ดีมากแน่นอนถ้าได้ยางนี้นะครับ
ใช่
และอีกหนึ่งความพิเศษคือ อันนี้มีกระจกด้วย
ใช่ก็คือเลือกได้เป็น option
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับเขาบอกให้มอง apex เวลาจะเข้ามุม apex อะไรเงี้ยจะได้มองง่ายขึ้น แต่ว่าเราก็พอเอาจริงยังไม่ได้
มองข้างหน้าเนี่ย
ไม่มีเวลาดูนะ
ว่า ใครจะขับเอ้ยเข้ายังเข้ายัง
อะไรเงี้ย
นี่คือ wing ที่ใหญ่กว่ารถแข่งอยู่นะเนี่ยแล้วเป็น active ด้วยคือมันจะแบบฟึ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 บไปตาม speed หรือว่า balance ของรถโหดจริงๆโหดจริงๆ
สีคันเนี้ยมันเป็นสีของ Ferrari
เอาล่ะครับ
เป็น Ferrari Tour de France Blue แล้วก็เป็น Blue Carbon ครับ
แสดงว่าพี่ก็ชอบ mclaren เหมือนกันนะ
ใช่ mclaren ตอนนี้5คัน
5 คัน
ใช่มี675อีก2คันมี coupe กับ Spyder
ผมว่าพี่มี mclaren ขนาดนี้ต้องขออนุญาตถามคือหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่า
อือฮะ
mclaren เนี่ยเรื่องซอฟต์แวร์มันไม่เสถียร
อืม
จริงไหมครับ
เจออยู่
<laughs> คือเรื่องโอเคเรื่องการขับขี่ตัวรถเนี่ยดีมากขับดีแบบสุดยอด
ใช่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  ดีมากจริง
แต่ซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยไม่มีปัญหาหลายคันแล้วกัน
พี่ว่าทุกคันพี่ว่าหลายคันแล้วกันใช่ไม่เจอกุญแจบ้างเอยสตาร์ทไม่ได้บ้างเอยเปิดประตูไม่ได้บ้าง
หลายคัน <laughs>
พี่วันไม่อยู่นี่เพราะเปิดประตูไม่ได้
เอาล่ะครับ
<laughs> เปิดประตูไม่ได้
คือเปิดจากข้างนอกไม่ได้
เปิดจากข้างนอกไม่ได้
คือพี่เอารีโมทไปกดปุ๊บมันไม่เปิด
ไม่เปิด
แล้วต้องทำไงครับ
เรียกช่างมาแล้วก็ช่างก็มาแล้วมายกไปครับ ก็เขาก็มีวิธีของเขาอะมันมีที่เปิดนะคืออยู่ข้างใต้นู้นเลยอะแล้วก็มีดอกกุญแจสามารถเสียบเข้าไปไขได้
เป็น
แต่เราคงมองไม่เห็น
เป็น emergency วิธีเปิด
มากเกินไปจริงๆปกติตรงนี้ก็พอแล้ว
ตรงนี้ก็พอเปิดมันไม่ได้ก็เสียบเปิด
ใช่ อะไรเงี้ย
แต่เดี๋ยวมันไม่สวยครับ
มา
เพราะว่าแบรนด์นี้เขาชอบซ่อนที่เปิดประตู
ซ่อนหมดทุกอย่าง
ให้แบบเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนนะหาไม่เจอหรอกนี่ เปิดได้ครับพี่อันนี้เปิดได้ นี่
อันนี้765
765นะครับ
เรามี Spyder ของ mclaren อยู่คันเดียว
ครับ
พอมาเป็นรุ่นนี้ก็เลยเลือกที่จะซื้อ coupe เหตุผลเพราะว่าชอบ roof scoop ของเขา ฮะ
แต่ roof scoop เนี่ยมันมากับรถอยู่แล้ว
ตัวนี้มาตัวนี้ option
ตอนนั้นจ่ายตังค์เพิ่ม
ใช่พวก LT ต้องเป็น option แต่พวกไอ้ Hyper Series เขาอะจะมาด้วย ครับคือพอได้ตัวนี้เข้าไปอะตัวที่มันกดเกาะอยู่กับถนนมันหนึบขึ้นเยอะไงก็เลยรู้สึกว่าอยากจะได้รถที่มีอันนี้มันก็จำเป็นต้องเป็น coupe เพราะเรามี Spyder คันหนึ่งลองแล้วมันไม่ work ละ
เป็นความเท่ของแบรนด์แล้วก็มีเฟอร์ด้วยอันนี้เป็น
เป็นเฟอร์ในฝันของชายหลายๆคน
16M
เสียงเพราะมากอ่ะ
อ๋อใช่ครับ คือสกูดิเรียเนี่ยก็หายากแล้วนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันเปิดประทุนด้วยก็ยิ่งยากไปอีก
ใช่
รู้สึกในไทยมีน้อยมากเลยพี่เหมือนจะเห็นคันหนึ่ง
ใช่มีแค่ 499คัน
นี่คือความดิบที่แท้จริงได้ขับไหมครับคันนี้
ได้ขับอยู่
ดิบไหมครับ
ดิบมากเสียงเพราะมากชอบมากด้วย
ดิบมากนะ เคยใช้ 430 ตัวธรรมดา
อ่าฮะ
ผมชอบมากเลยนะมันเป็นเฟอร์ที่แบบผม happy ในการขับที่สุดแล้วอะ
อืม
เกียร์ single clutch เสียงแบบ
ใช่ใช่
เร้าใจ มันไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่มันสนุกนะครับ
ใช่
แต่ปัญหาเดียวเลยคือแอร์มันร้อนผมขับที่ไทยครับ
อ๋อ
ขับไปจากบ้านไปเขาใหญ่หลังเปียก
แต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังร้อนอยู่นะแอร์มันก็แก้ไม่หายหรอก
ผมอะเปลี่ยนสั่งตู้แอร์มาใหม่นะพี่สั่งจากสิงคโปร์เลยนะเปลี่ยนทั้งชุดเลยเกือบแสน
อ่า อ่า
เหมือนเดิม
ไม่หายหรอก
เขาบอกเย็นได้แค่นี้
ใช่
ผมก็บอกเอ้าแล้วพี่บอกว่าเย็นได้แค่นี้แต่แรกไม่บอกผมผมไม่ได้ไม่ทำ
เออนั่นสิ
<laughs>
ทำยากครับเรื่องแอร์
พื้นที่มันอาจจะน้อยนะครับตู้แอร์สมัยก่อน
ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาทำเย็นแบบของญี่ปุ่นไม่ได้
โอ้โหญี่ปุ่นนี่ <laughs> เย็นเป็นน้ำแข็ง
ต้อง
โน้ตฮาวมันต่างกันครับจริงๆเมื่อกี้พี่บอกว่าพี่มีที่มอเตอร์เวิลด์เหรอครับเป็นโชว์รูมพี่เหรอครับ
ทำใจ ใช่ เป็นโชว์รูมเล็กๆของเราจอดได้4 คันก็จะมี benz 2 mclaren 2เพราะ
ครับ
ferrar ไม่ให้จอด
เอาเขาไม่ให้จอด
ไม่ให้จอด ferrar ไม่ให้ไปจอดในโชว์รูมรถ
ทำไมครับ อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่วันนี้ขอบคุณพี่อ๋องมากเลยครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ให้เกียรติพวกเรานะครับมาบุกบ้านมาดูรถมาดูแบบโอ้โหดีใจมากนะเพราะว่ามีโอกาสได้เห็นรถสวยๆแบบนี้น้อยมากจริงๆนะและแน่นอน EP ต่อไปเดี๋ยวเราไปขับกันกดติดตามรอไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่อ๋องเนี่ยอย่างที่บอกกันว่าจะทำสถิติ0 ถึง 400 นะครับ
ครับ ลองดูครับ
<laughs> ลองดูนะครับก็แน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามไปคลิปจนจบนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่อ๋องอีกครั้งหนึ่งนะที่ให้เกียรติพวกเรามาถ่ายทำวันนี้นะครับชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ครับยินดีครับผม
Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้ว EP ต่อไปมันแน่นอนที่ถนนออโตบานนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าชีวิตผมเนี่ยจะมีโอกาสได้ขับ McLaren Senna เขาสร้างมาเพื่อให้คุณลงสนามแข่งเท่านั้นครับ